การที่มีใครสักคนหนึ่งนะครับฟ้องร้องวิดีโอเกมมันมักจะเป็นเรื่องที่พบเจอได้อยู่แล้วนะครับเราจะเห็นข่าวทำนองนี้บ่อยมากครับแต่ในบางครั้งการฟ้องร้องมันก็มีเหตุผลที่ประหลาดพอสมควรครับวันนี้แหละฮะเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน Donkey Kong เป็นเกมอาร์เคดที่สร้างสรรค์โดยชิเงรุ มิยาโมโตะครับผู้สร้างเกมซุปเปอร์มาริโอนั่นเองตัวเกมวางจำหน่ายครั้งแรกตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ต่อมา Donkey Kong ได้กลายมาเป็นเกมที่ปฏิวัติวงการนี้ไปอีกขั้นเพราะมันคือเกมแรกๆครับที่มีเนื้อเรื่องมี story องค์ประกอบทั้งหมดของเกมช่วยทำให้ค่าย Nintendo ขึ้นมาเป็นแนวหน้าของอุตสาหกรรมวิดีโอเกมในทันทีในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นมาริโอครับที่ต้องกระโดดสิ่งกีดขวางต่างๆจากเจ้าลิงยักษ์ดองกี้ผู้เล่นจะต้องไปให้ถึงจุดสุดยอดเพื่อช่วยเหลือแฟนสาวทำไมยิ่งพากยิ่งแปลกวะในช่วงที่เกมออกมาเนี่ยก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับด้วยกระแสผู้เล่นที่บอกต่อกันยิ่งทำให้ตัวเกมเป็นไวรัลอย่างมากในยุค แปดสิบ อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันคือเกมแรกๆที่มีเนื้อเรื่องซึ่งเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยก็ดันไปสะกิดค่ายหนังอย่าง Universal ครับที่ณเวลานั้นนะฮะซิดชายเบิร์กได้ยื่นฟ้อง Nintendo โดยอ้างว่าเกมนี้มันจงใจขโมยพล็อตเรื่องและตัวละครคิงคองจากหนังของเราต้องบอกว่าทางฝั่งปู่นินเขาโชคดีมากครับที่ได้ทนายขั้นเทพอย่างจอห์นเคอร์บี้มาว่าความให้แต่จอห์นเขาก็ยกเครื่องเกมอาร์เคดมาให้ผู้พิพากษาและคณะลูกขุนดูเลยครับผู้ใดมีสิบบาทบ้างข่อยขอแน่จะเอามาหยอดตู้เล่นดองกี้คองให้ดูพร้อมกับอธิบายความแตกต่างระหว่างเกมและภาพยนตร์ครับโดยคิงคองในเกมจะออกไปทางตลกเฮฮาต่างจากภาพยนตร์ที่ออกแนวซีเรียสจริงจังในหนังน่ะตัวเอกคุณได้ใช้ค้อนสู้กับลิงยักษ์เหรอฮะและไม้เด็ดที่ทำให้ Nintendo ชนะการฟ้องก็มาจากตัวลิขสิทธิ์ King Kong เองนี่แหละครับจอห์นแกอ้างว่าแม้ Universal จะเป็นผู้สร้างหนังเรื่อง King Kong แต่สิทธิ์ตัวละครจริงๆมันเป็นของผู้แต่งที่ชื่อเมเรียซีคูเปอร์ครับและเมเรียไม่ได้ต่ออายุของลิขสิทธิ์ตัวละครตามที่กฎเดิมของสหรัฐได้กำหนดให้เจ้าของสิทธิ์ต้องต่ออายุเป็นระยะครับเป็นเหตุให้ King Kong กลายเป็นตัวละครที่หมดลิขสิทธิ์ผู้คนสามารถเอามันไปทำเป็นหนังหรือสื่อบันเทิงอะไรก็ได้อย่างอิสระ Universal ถึงกับเศร้าเลยครับเพราะการแพ้คดีฟ้องยังช่วยทำให้ Nintendo มีชื่อเสียงมากกว่าเดิมอีกในเวลานั้นปัจจุบันค่ายนี้ก็ยังถือเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ของวงการเกมที่ยากจะถูกโค่น Uniracer เป็นเกมตลับแนวแข่งจักรยานที่พัฒนาโดย ดี เอ็ม เอ Design ตัวเกมสามารถเล่นได้ถึงสองคนผู้เล่นจะได้รับบทเป็นจักรยานและวิ่งเป็นเส้นตรงเพื่อแข่งขันครับสิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจาก Racing เกมอื่นๆคือตัวจักรยานถูกดีไซน์ออกมาให้มีรูปร่างคล้ายมนุษย์และดูมีชีวิตชีวามันก็ดูเป็นเกมธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่งที่ไม่น่ามีประเด็นอะไรเลยใช่ไหมฮะ เว้นแต่เกมนี้ดันไปถูกค่ายแอนิเมชันอย่างพิกซ่าฟ้องครับว่าตัวเกมลอกเลียนแบบดีไซน์จากผลงานแอนิเมชันเรื่อง Red Dream จากทางค่าย ก่อนที่ร็อบบี้เกรแฮมหนึ่งในทีมออกแบบเกมนี้ได้ออกมาโต้แย้งพิกซ่าครับว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ พวกเราแค่อยากทำให้จักรยานดูมีชีวิตขึ้นมา โดยไม่ได้ไปอิงจากแอนิเมชันของพิกซ่าแต่อย่างใด หากเราเทียบตัวจักรยานในเกมและแอนิเมชัน Red Dream ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันแทบจะถอดแบบกันมาเลยครับ แม้แต่ศาลเขายังตัดสินให้ค่ายแอนิเมชันเป็นผู้ชนะการฟ้องร้องแบบไม่มีข้อกังขา ส่งผลให้เกมต้องหยุดการผลิตตลับเกมเพิ่มเติมทั้งหมด พวกเขาขายตลับเกมได้เพียง สามแสน ชุดแรก ด้วยยอดขายจำนวนนี้มันไม่มากพอที่จะทำให้ ดี เอ็ม เอ Design ไปต่อได้ครับ เป็นเหตุให้ค่ายพัฒนาเกม ดี เอ็ม เอ ถูกขายให้กับผู้จัดจำหน่ายรายอื่นแทน ปัจจุบัน ดี เอ็ม เอ กลายเป็นบริษัทในเครือของ Rockstar Game ครับ Mortal Kombat
Get over here, bitch!
ผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะนะฮะกับเกมนี้ มันคือสุดยอดเกมต่อสู้ที่ครองตลาดแนวนี้มาอย่างยาวนาน ด้วยเอกลักษณ์ของเกมที่เน้นดิบเถื่อน มี Finish Him ที่โหดแบบเลือดสาดสะใจแฟนๆ ตัวเกมเลยมีภาคต่อออกมาหลายภาคมากครับ แม้ว่าคุณภาพภาคต่อในช่วงหลังๆจะเน้น ดี แอล ซี มากกว่าเนื้อหาหลักก็ตามเถอะครับ แต่นี่ก็คือเกมต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วครับ มี comic เป็นของตัวเองไหนจะมีภาพยนตร์ที่เป็น live action อีก ภายใต้ความสำเร็จทั้งหมดนี้ ครั้งหนึ่งเกม Mortal Kombat ก็เคยถูกทำให้เกือบเสื่อมเสียจากการฟ้องร้องด้วยครับ ต้องเล่าย้อนไปช่วงที่ Mortal Kombat ยังอยู่กับ Midway Game ครับ ในตอนนั้น Midway มีแผนจะสร้างภาพยนตร์ Mortal Kombat ขึ้นครับ โดยพวกเขาเล็งโปรดิวเซอร์หนังอย่าง Lawrence Kasanoff ให้มารับหน้าที่ดูแล Mortal Kombat ฉบับคนแสดงครับ Midway เนี่ยก็ได้เชิญเขามาเยี่ยมชมบริษัทและ Lawrence ก็ประทับใจอย่างมากครับ ก่อนจะรับงานเป็นโปรดิวเซอร์สร้างหนัง Mortal Kombat ให้กับ Midway ถึงภาพยนตร์จะได้รับเสียงวิจารณ์ที่แตกแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหนังมันประสบความสำเร็จพอสมควร แต่กลับไป fail กับภาคต่อนะครับ ที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าทั้งด้านรายได้ และบทวิจารณ์ที่รอบนี้เสียงเทไปในทิศเดียวกันว่าหนังโคตรเหี้ยหลังจากภาคต่อฉายจบไปจนมาปี สองพันสิบ ครับ ตอนนั้น Midway กำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จน Warner Brother นะฮะเสนอตัวเข้ามาซื้อกิจการของ Midway ต่อครับ คือ Warner นอกจากทำหนังแล้วนะเขายังมีบริษัทลูกในเครือที่ชื่อว่า Warner Brother Game ครับ โดยบริษัทนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อทำวิดีโอเกมและจัดจำหน่ายโดย Warner Brother ครับ แต่การจะเข้ามา take over Midway เนี่ยมันไม่ง่ายเลยฮะ เพราะ Warner Brother ต้องสู้กับ Lawrence Kasanoff นี่แหละฮะ ที่อยู่ดีๆโผล่มาจากเงามืด พร้อมจะเคลม Midway เป็นของตัวเองครับ หนังแม่งฉายจบไปตั้งหลายปี ไม่เคยสนใจตัวเกม หรืออะไรที่เกี่ยวกับ Midway เลย พอมีข่าวว่าค่ายเกมกำลังจะสู่ขิตและ Warner Brother จะซื้อต่อ แม่พี่ Lawrence แกรีบทันทีเลยฮะ ลอเรนซ์เขาอ้างในชั้นศาลนะครับว่ากูเนี่ยแหละเป็นคนทำให้แฟรนไชส์เกมเหี้ยเนี่ยประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีหนังที่กูเป็น produce ให้นะ คนจะรู้จักเกมมึงไหม ทั้งที่ความจริงแล้วเกม Mortal Kombat มันดังมากๆอยู่แล้วครับ ในกลุ่มคนที่ชื่นชอบเกมแนวต่อสู้ การขยายฐานแฟนคลับเพื่อให้คนเข้าถึงเกมนี้มากขึ้น โดยผ่านสื่อภาพยนตร์มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่มันก็ไม่ได้มีคนดูทั่วไปจำนวนมากครับ ที่ดูหนังจบแล้วอยากจะซื้อเกมนี้มาเล่นต่อ บางคนแค่อยากจะดูหนังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การที่เกมนี้ประสบความสำเร็จและมีภาคต่อออกมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะหนังสองภาคที่ตาลอเรนซ์ทำครับ แต่เป็นเพราะตัวเกมเองต่างหากที่มีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นอยู่แล้วครับ พี่ลอเรนซ์เนี่ยแกมาเคลมยังกับตัวเองเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้น และเป็นผู้ก่อตั้ง Midway เลยฮะคำกล่าวอ้างของลอเรนซ์คาซานอฟนะครับถูกปัดตกโดยผู้พิพากษาในลอสแอนเจลิสครับท้ายที่สุด Warner Brother Game ก็เข้ามาควบกิจการของ Midway ได้สำเร็จ และเน้นดึงเอาทีมพัฒนาเกมที่ทำ Mortal Kombat ให้กับ Midway นะฮะ มาจัดตั้งทีมชุดใหม่โดยใช้ชื่อว่า NetherRealm Studio โดยมีพ่อใหญ่เอ็ดบูนนะฮะ คนนี้แหละครับผู้สร้างเกม Mortal Kombat ขึ้น ตาเอ็ดแกมารับหน้าที่เป็นผู้ดูแลนะครับ ปัจจุบันเกมภาคใหม่ๆของ Mortal Kombat ก็เป็น NetherRealm นี่แหละฮะ ที่รับจบ Assassin's Creed เป็นเกมแนวแอคชั่นที่ผสมความลอบเร้นผจญภัย ที่ถึงแม้ภาคหลังจะเป็น อาร์ พี จี Open World เก็บเวลเต็มระบบก็ตามนะฮะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายอดขายของแฟรนไชส์เกมนี้ มันทำกำไรให้กับค่าย Ubisoft เป็นอย่างมาก นอกจาก gameplay ที่สนุกแล้ว จุดขายของ Assassin's Creed ก็คือเนื้อเรื่องครับ ที่เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ในแต่ละภาคของเกมนะ มันจะอิงตามประวัติศาสตร์จริงบางส่วนครับ เช่นผู้เล่นจะได้อยู่ในเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์จริงครับ ได้เห็น เอ็น พี ซี บางตัวที่มีตัวตนอยู่จริงจากอดีต หากจะบอกว่าแฟรนไชส์เกมนี้มักจะมีประเด็นที่โดนโจมตีอยู่บ่อยครั้ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร เพราะถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ตอนที่ภาคแรกวางจำหน่ายนะฮะ มันก็เคยมีชายคนหนึ่งที่ฟ้องเกมนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าเนื้อเรื่องของเกม Assassin's Creed ไปก๊อปผลงานนิยายที่เขาแต่งขึ้นครับจอห์นไบสวิงเกอร์ได้ยื่นฟ้อง Ubisoft โดยอ้างว่าพล็อตของเกมมีความคล้ายกับนิยายเรื่องลิงก์ของเขาฮะ เช่นตัวเอกจากอนาคตสามารถเข้าไปในอดีตแล้วเล่นเป็นบรรพบุรุษของตัวเองจากในนั้นได้ รวมไปถึงในนิยายก็ยังมีเก้าอี้และอุปกรณ์ต่างๆที่ไฮเทค เป็นตัวช่วยให้ตัวเอกเข้าถึงร่างเงาสกุลของตนเองทาง Ubisoft เขาก็ออกมาโต้แย้งนะครับว่า เฮ้ย มึงเคยดูหนังย้อนเวลาอย่าง Back to the Future ไหม หนังย้อนเวลามันก็มีเยอะแยะถมไป ทำยังกับนิยายย้อนอดีตของมึง มันคือเรื่องที่ใหม่มาก จากการสู้กันในชั้นศาลครับ ผู้พิพากษาได้ปัดตกการฟ้องของจอห์นฮะ เพราะที่ยื่นฟ้องเนี่ย มันไม่มีน้ำหนักและมูลเหตุพอ นอกจากนี้ตาคนแต่งนิยายยังต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยครับ เพื่อให้ค่าเสียเวลากับทาง Ubisoft หากจะพูดถึงค่ายเกมที่มีประเด็นและเรื่องการถูกฟ้องอยู่บ่อยครั้ง คงหนีไม่พ้นค่าย Epic Game เช่นในอดีตได้มีบริษัทเกมอย่าง Silicon Knights ยื่นฟ้อง Epic Game ครับ ด้วยเหตุผลที่ประหลาดพอสมควรครับ พวกเขาอ้างว่า Epic เป็นตัวการที่ทำให้เกมของพวกเขากากฮะ ย้อนไปตอนปี สองพันห้า Epic ได้จับมือกับทีมพัฒนาเกม Silicon Knights ครับ โดยบอกว่าต่อไปนี้เกมทั้งหมดที่ทำโดย Silicon Knights จะใช้ Unreal Engine สาม ที่เป็นของ Epic Game เท่านั้น และผลงานที่พวกเขาทำร่วมกันก็คือเกมที่มีชื่อว่า Too Human ครับ เกมที่จะลงแบบ Exclusive ให้กับเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ เมื่อเดนิส ไดแอกหัวหน้าทีมพัฒนา Silicon Knights ได้ออกมาฟ้องตอนปี สองพันเจ็ด ครับ โดยอ้างว่า Engine สาม ที่มึงเอามาให้พวกกูพัฒนาเกมอ่ะ มันกากมาก แต่เหมือนว่าการฟ้องครั้งนี้จะไม่สามารถซื้อใจผู้พิพากษาได้ครับ ไหนจะเรื่องที่มีสื่อเจ้าหนึ่งออกมาแฉว่า Silicon Knights เนี่ยตั้งใจทำให้เกมมีปัญหาอยู่แล้ว ก่อนจะโทษ Engine สาม ของ Epic ฮะ ถ้าเราเอาสิ่งที่สื่ออ้างนะครับ บวกกับเกมก่อนหน้านั้นอย่าง Gear of War ที่วางจำหน่ายตอนปี สองพันหก เกมนี้พัฒนาโดย Epic Game และใช้ Engine สาม ในการสร้างเกมเหมือนกันครับ จะเห็นได้ว่า Gear of War ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ แต่เหตุใดเกม Too Human ที่พัฒนาโดย Silicon Knights ถึงเต็มไปด้วยปัญหาศาลตัดสินให้ Silicon Knights แพ้นะฮะ และยังต้องจ่ายเงินชดเชยที่ทำให้ Epic เสียหายครับ เป็นจำนวน สี่จุดสี่ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ คดีนี้ยังถือว่าจบเร็วนะครับ แต่อีกคดีของ Epic Game ที่ยืดเยื้ออย่างมาก และต้องใช้เวลาถึง สี่ ปีเลยครับ กว่าจะได้บทสรุปกับคดีที่พวกเขาสู้กับ Apple ในชั้นศาล เรื่องมันเริ่มมาจากความโด่งดังของเกม Fortnite ครับ เกมของค่าย Epic Game ที่เป็นแนว Battle Royale กับการผสมผสานความหลากหลายต่างๆ ลงไปในเกม ตั้งแต่การบิวสร้างกำแพง สร้างบันไดไว้ซัดกับผู้เล่นอื่น ผมเคยติดและหมดเงินกับเกมเชี่ยนี่เยอะมากฮะ ตอนนั้นนะมันยังไม่มีไอ้โหมด Zero Build เว้ย เล่นทีแม่งเจอแต่วิศวกรพ่อมึงให้เรียนสถาปกรรมเหรอ จะสร้างไวไปไหนวะเนี่ย นี่แหละครับเลยทำให้เกมนี้แตกต่างฮะ มันมีความเป็น Minecraft ไหนจะมีเพลงและท่าเต้นต่างๆ ที่ถือเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลย นอกจากนี้ทีมพัฒนาเขายังเปิดให้ผู้เล่นนะครับ สามารถสร้างมินิเกมเป็นของตัวเอง ถือว่าใจกว้างมากๆเลยนะฮะ จากทั้งหมดที่ผมเล่ามา มันเลยทำให้ Fortnite กลายเป็นเกมสุดฮิตที่ Epic ตั้งใจขยายให้ตัวเกมสามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มครับ แต่คุณพระครับแพลตฟอร์มที่ดูเหมือนจะมีปัญหาที่สุดก็คือ iOS ครับ ตอนแรกก็ดีแหละ ไม่มีปัญหาอะไรกัน จนกระทั่ง Epic เขารู้สึกว่า Apple เนี่ย เอาเปรียบพวกเขามากเกินไปฮะ ทุกเกมหรือแอปพลิเคชันนะครับ ที่ผู้พัฒนาแอปนั้นไปลงให้กับ Apple พวกเขาต้องโดนหักค่าส่วนแบ่ง สาม มสิบเปอร์เซ็นต์ หรือให้อธิบายแบบบ้านๆสมมุติผมจะเติม V-Bucks และผมเล่นเกมนี้บน iPhone การเติม V-Bucks ผ่านแพลตฟอร์มนี้ Epic จะไม่ได้รับเงินจากผมแบบเต็มๆ เพราะพวกเขาต้องแบ่งส่วนหนึ่งให้กับ Apple Epic เขาอ้างว่า Apple ได้ผลกำไรจากส่วนแบ่งตรงนี้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราดูข่าวที่ศิลปินโดนเอาเปรียบจากค่ายเพลง หรือดาราตกลงสัญญาจ้างไม่ได้กับค่ายหนังส่วนใหญ่นะครับ พวกเขาจะแก้ปัญหาด้วยการคุยเพื่อหาข้อตกลงใหม่ที่ลงตัว Epic ควรจะทำแบบนั้นครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำมันเหนือความคาดหมายมากครับ ไม่ได้มีการไปคุยกับ Apple พวกเขาได้ทำการเพิ่มช่องทางจ่ายเงินเข้าไปในเกม Fortnite แทน เพื่อให้ผู้เล่นที่เล่นบน iOS ไม่ต้องจ่ายผ่าน Apple คุณสามารถจ่ายตรงกับ Epic ได้เลย ถามว่าเหลี่ยมไหม อืม จะเหลือเหี้ยเลยล่ะ เป็นเหตุให้ Apple ครับ ต้องถอดเกม Fortnite ออกจากร้านค้าในทันที และ Epic ก็ยังคงแสบแบบต่อเนื่องครับ พวกเขาตอบกลับด้วยการออกแคมเปญโจมตี Apple และทำการฟ้องโดยกล่าวว่า Apple เอาเปรียบเกินไป มีการผูกขาดรายได้บน App Store ส่วนแบ่งที่ว่านั้นมันไม่เป็นธรรมอย่างมาก ยิ่งเฉพาะกับผู้พัฒนาแอปอื่นที่เล็กๆ ยิ่งมีแต่จะเสียประโยชน์ ทางด้าน Apple เนี่ยเขาก็สวนกลับมาเลยนะฮะว่าไอ้ส่วนแบ่งที่พวกกูหักน่ะมันเอามาใช้ในการรักษาความปลอดภัยของแอปพวกมึงนั่นแหละ ประเด็นนี้เสียงค่อนข้างแตกเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าไปอาศัยแพลตฟอร์มเขาแดกแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่อยากเสียค่าส่วนแบ่ง มึงบ้าหรือเมาอะไรวะเนี่ย บางคนก็บอกว่า Epic เนี่ยทำถูกแล้วไอ้ Apple เนี่ยมันน่าเลือด ที่ฮาคือบางคนนะครับ ไม่เคยเล่น Fortnite ด้วยซ้ำแต่เชียร์ Epic เพราะไม่ชอบแค่ iPhone ออกรุ่นใหม่ แล้วไม่ต่างจากรุ่นก่อนหน้านั้นเท่าไหร่ครับ พวกเขาสู้กันในชั้นศาลจนยืดเยื้อถึง สี่ ปีเลยครับ และมันจบด้วยการที่ศาลนะตัดสินว่า Apple ไม่ผิดฮะ ก็ตามนั้นแหละครับ คุณเซ็นสัญญาแอปตัวเองเข้าแพลตฟอร์มเขา คุณก็ต้องยอมรับในส่วนแบ่งให้ได้ ไม่ใช่ไปละเมิดสัญญาด้วยการเปิดอีกช่องทางเติมเงินขึ้น แล้วยังมีหน้าไปฟ้องเขาอีก อย่างไรก็ตามครับ การฟ้องครั้งนี้มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับศาลอาจจะตัดสินเข้าข้าง Apple แต่เขาก็ได้สั่งนะครับว่า ต่อไปนี้ Apple ต้องอนุญาตให้ผู้เล่นเกม สามารถเติมเงินผ่านช่องทางอื่นๆได้ นอกเหนือจากบน App Store แม้ว่าคดีจะจบไปแล้วมั้ง แต่ทั้ง Epic กับ Apple ก็ยังมีความเคืองต่อกันอยู่ครับ ตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วงที่พวกเขาต่างคนต่างอยู่ครับ Apple ก็จะดูใจดีหน่อย คือนำเกม Fortnite นะฮะ ที่เคยออกจากร้านค้าไปแล้ว กลับมาลง App Store อีกรอบ แต่แค่ในโซนอเมริกาและบางประเทศเท่านั้นนะครับ ค่ายเกมต่อไปครับ ที่มีการถูกฟ้องเยอะมากๆนะครับ แต่เราจะคัดมาแค่อันที่รู้สึกว่ามันประหลาดแล้วกันครับ กับค่าย Rockstar ฮะ คู่แค้นคู่ปรับของค่ายนี้เนี่ย ก็เป็นอดีตทนายความนะครับ ที่ชื่อว่าแจ็คทอมสัน เขาต่อต้านแฟรนไชส์เกมของ Rockstar มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ หนึ่งในเกมที่แจ็คทอมสันรู้สึกว่าเขาเอาชนะ Rockstar ได้อย่างขาดลอย ก็คือเกม จี ที เอ San Andreas ครับ ก่อนที่ จี ที เอ ภาคนี้จะวางขายนะครับ ทีมพัฒนาเนี่ยได้ใส่มินิเกมหนึ่งเข้าไปที่มีชื่อว่า Hot Coffee ในมินิเกมนี้เราสามารถที่จะโตมาซิกูลูกับ เอ็น พี ซี หญิงได้ครับ แต่ท้ายที่สุด Rockstar ก็ตัดสินใจตัดมินิเกมนี้ออกครับ เพราะกลัวว่าถ้าวางจำหน่ายโดยมีมินิเกมนี้อยู่ มันจะถูกปรับเรทให้กลายเป็นเกมสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น ซึ่งถ้าได้เรทการจำหน่ายเป็นเรทนี้ มันอาจจะทำให้ยอดขายของ Rockstar ไม่ตรงตามเป้าครับ แต่หลังจากที่เกมวางจำหน่ายได้ไม่นานนะครับ ก็มีมือดีไปเห็นไฟล์ที่ชื่อ Hot Coffee เข้า ก่อนจะนำไฟล์นั้นไปเผยแพร่ครับ ทีนี้ล่ะเป็นเรื่องเลยครับ เพราะถ้าย้อนไปในตอนนั้นนะครับ การมีอะไรแบบนี้บนโลกวิดีโอเกมยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างมาก Rockstar ถูกตัดสินว่าผิดในชั้นศาลนะครับ เกมของพวกเขาถูกปรับเรทใหม่สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น และไอเนื้อหาของ Hot Coffee เนี่ยยังทำให้ตัวเกมถูกแบนในบางประเทศอีกด้วยครับ Rockstar ในตอนนั้นต้องเผชิญกับความเสียหายต่อชื่อเสียงอย่างมากเลยนะครับ พี่แจ็คทอมสันเนี่ยเขาก็ยิ้มแป้นเลยฮะ หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า Rockstar แพ้ ต่อมาในตอนปี สองพันหก นะครับ Rockstar ได้ออกเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Bully ฮะ เกมนี้พี่แจ็คทอมสันก็ออกมาต่อต้านแบบสุดโต่งอีกรอบเลยครับ แล้วบอกว่าคนที่เล่นเกมนี้ไม่ต่างอะไรจากการเป็นผู้ค้ายาในโคลัมเบีย บักเท่าเนี่ยบ่ฮู้จริงได้นี่บ่เคยเล่นละว่าวไปทัว เขายื่นฟ้องต่อศาลเลยนะครับ ให้พิจารณาถอดเกมนี้ออกจากร้านค้า แล้วเรียกเก็บแผ่นเกมคืนให้หมด โดยบอกกับศาลว่านี่เป็นเกมที่ส่งเสริมการแกล้งกันในโรงเรียน และเปรียบเทียบเกมนี้ว่ามันเหมือนเหตุการณ์ที่ไม่สงบในโคลัมเบีย แต่หลังจากที่ศาลพิจารณาแล้วนะครับ พวกเขามองว่าเกมดังกล่าวมันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมแบบเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อมีการแกล้งกันเกิดขึ้นในโรงเรียนก็ต้องแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล เช่นอาจต้องเชิญผู้ปกครองเด็กที่ชอบแกล้งมาคุย หรือไม่ก็เชิญออก ส่วนที่บอกว่าเหมือนการค้ายาในโคลัมเบียนั้นศาลไม่รู้สึกว่ามันเข้าข่ายครับ พวกเขาเลยตัดสินใจยกฟ้องคดี ที่พีคกว่านั้นครับศาลมองว่าแจ็คทอมสันเป็นทนายความที่มีพฤติกรรมหลายอย่างไม่มีความเป็นมืออาชีพครับทำให้เวลาต่อมาเขาถูกเพิกถอนใบอนุญาตทนายครับ จะไปฟ้องเขาให้ชิบหายแต่ดันเข้าตัวเองซะงั้น เกมต่อไปของ Rockstar นะครับที่มีการฟ้องแบบแปลกประหลาดเกิดขึ้นก็คือ จี ที เอ วี กับเหตุการณ์ที่นักแสดงหญิงลินซี่โลฮานยื่นฟ้อง Rockstar เพราะเอาตัวเธอไปเป็นแบบในเกมโดยไม่ได้ขออนุญาตครับ ใครมันจะไปเชื่อล่ะครับว่าครั้งหนึ่งนางเอกที่เคยได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งดิสนีย์จะไปมีเรื่องฟ้องร้องกับ Rockstar ครับ เมื่อลินซี่ได้เห็นภาพภาพหนึ่งของเกม จี ที เอ วี ที่รูปนั้นคือ เอ็น พี ซี ชื่อเลซี่โจนัสครับ ในรูปตัวละครนี้ได้สวมใส่ชุดบิกินี่ ซึ่งเธอมองว่าไอ้รูปนี้มันคล้ายๆกับตัวเธอชัดๆ เพราะครั้งหนึ่งเธอก็เคยแต่งตัวและถ่ายรูปแบบนี้ครับ เธอยังอ้างเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าเลซี่โจนัสในเกมนอกจากจะมีลักษณะภายนอกที่เหมือนเธอแล้วก็ยังมีนิสัยที่คล้ายกับเธออย่างมากทำให้ลินซี่ยื่นฟ้องต่อศาลโดยบอกว่าเกมได้เอาตัวเธอไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาต ท้ายที่สุดศาลตัดสินให้ Rockstar เป็นฝ่ายชนะคดีครับ เพราะนักแสดงหญิงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในการยืนยันว่าเลซี่โจนัสคือตัวเธอ นอกจากนี้ศาลยังมองว่าเกม จี ที เอ วี เป็นผลงานวรรณกรรมที่มีเนื้อหาเสียดสี รวมไปถึงตัวละครในเกมก็เป็นเพียงภาพลักษณ์ทั่วไปของหญิงสาว ไม่ใช่การอ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ ทางด้านชาวเน็ตก็ต่างพากันตั้งข้อสงสัยครับว่าสิ่งที่ลินซี่โลฮานฟ้อง Rockstar นั้นก็เพื่อทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจอีกครั้งเท่านั้นเอง เรื่องที่มีคนฟ้องว่า เอ็น พี ซี ในเกม จี ที เอ เหมือนตัวฉันมันไม่จบแค่ภาค ห้า นะครับ เพราะอย่างภาคล่าสุดที่จะวางจำหน่ายในปีหน้าก็มีเรื่องฟ้องทำนองนี้เกิดขึ้นเช่นกันครับ เมื่อ Florida Joker ได้ตัดสินใจยื่นฟ้อง Rockstar หลังจากได้เห็น เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับเขาโผล่ในตัวอย่างเกม จี ที เอ หก ผมขอเล่าเท้าความเกี่ยวกับชายผู้ยื่นฟ้องสักนิดครับ ลอเรนซ์ ซัลลิแวน ถูกจับกุมเมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด จากการที่เขาพกอาวุธปืนชี้ไปมาใส่ผู้คนบนท้องถนนครับ ด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่เหมือนโจ๊กเกอร์ทำให้ชาวเน็ตตั้งฉายาเขาว่า ฟลอริดาโจ๊กเกอร์ พอชาวเน็ตไปเรียกพี่เขาแบบนั้นนะฮะ พอแกพ้นคดีออกมายิ่งเบียวกว่าเดิมอีกครับ กลายเป็นอินฟูชื่อดังเลยฮะ ได้ออกสื่อมีชื่อเสียงในโซเชียลพอสมควรครับ และก็เป็นวัฏจักรของอินฟูครับ มีขาขึ้นก็ต้องมีลง ความนิยมในตัวโจ๊กเกอร์แห่งฟลอริดาก็ลดลงตามกาลเวลา จนกระทั่งเขาเพิ่งกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งอย่างมาก แต่ไม่ใช่ทางที่ดีนะครับ เพราะพี่ฟลอริดาแกได้ทำการขู่ฟ้อง Rockstar อยู่บ่อยครั้งครับ หลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างเกม จี ที เอ หก ที่จะวางจำหน่ายปีหน้าครับ ฟลอริดาอ้างว่าทีมพัฒนาเอาตัวแกไปอยู่ในเกมโดยไม่ได้ขอครับ ถ้าเราพิจารณาจากคลิปตัวอย่างเกมมันอาจจะไม่ได้เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Florida Joker แบบเต็มๆ แม้ว่า Florida Joker เนี่ยแกจะขู่ฟ้อง Rockstar มากแค่ไหนนะครับ แต่ Rockstar แทบจะไม่เห็นค่าเขาเลยครับ และก็ไปไปมาๆฮะ ไม่รู้อะไรโดนเส้นพี่เขา อยู่ดีๆ พี่แกยื่นข้อเสนอขอทำงานกับทีม Rockstar เฉยเลยฮะ เขาบอกว่าอยากพากย์เสียงและมีบทในเกมนี้ ขอค่าตัวเป็นเงิน สาม ล้าน โดยให้เวลา Rockstar ไปคิด และต้องการคำตอบภายในเวลา หนึ่ง เดือน ไม่งั้นกูฟ้องมึงแน่ อย่างที่ผมบอกครับ ค่ายเกมเขาไม่เห็นเงาหัวพี่ฟลอริดาเลยนะครับ มีแต่พี่แกออกมาดิ้นฝ่ายเดียว ล่าสุดพี่เขาก็ออกมาเปลี่ยนใจไม่ฟ้องแล้วครับ เล่นเหี้ยอะไรของมันเนี่ย และยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าต้องการทำงานกับ Rockstar
ผมไม่ฟ้องพวกคุณแล้ว แต่พวกคุณยังติดค้างผมอยู่ นี่ก็ผ่านมาสองเดือนแล้ว ไม่มีใครติดต่อผมมาเลย ผมขอสักห้าหมื่นหรือหนึ่งแสนเหรียญให้ผมได้พากย์เสียงตัวละครนี้เถอะ
มึงลดกระหน่ำจาก สาม ล้านเหลือหลักหมื่น นอกจากนี้เขายังอยากให้ Rockstar นะครับ จัดงาน fan meet ให้เขาด้วย จะได้เป็นการช่วยโปรโมทเกม และทิ้งท้ายด้วยคำพูดว่า
ผู้คนอยากจะเล่นเกมนี้เพราะผม ผมคือเหตุผลที่เกมนี้ได้รับการเชิดชู
พี่ผมว่ามึงต้องกลับ Arkham Asylum แล้ว อาการหนักแล้ว ที่คนเชิดชูภาค หก ไม่ใช่เพราะบารมีภาคก่อนๆหน้านั้นเหรอ แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าในอนาคต Florida Joker เขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องที่ชัวร์ๆนะครับ คือตัวอย่างที่ สอง ของเกม GTA หก ไม่มี เอ็น พี ซี ที่เหมือน Florida Joker ปรากฏในตัวอย่างเกมแล้วครับ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของ Rockstar ที่บอกได้ว่ากูไม่ได้แคร์มึง ทั้งหมดนี้ก็คือการฟ้องร้องที่โคตรประหลาดในโลก Video Games ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ตัวผมขออภัยด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB